สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้กว้างขวางนั่งสบายขับดีมากๆ ท็อปสุดของรุ่นมานำเสนอกันอีกคันแล้วนะคะ Nissan teana 250xv ท็อปสุดมูนรูฟไฟฟ้าเกียร์ออโต้ปี 2009 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติจัดเต็มได้เลยนะคะส่งเดือนละ 6,000 บาท ขอคนซื้อเงินเดือน 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้กว้างขวางนั่งสบายหรูหราดูดี และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยหรูหราดูดีกว้างขวางนั่งสบายแม็กก็ลายสวยด้วยนะคะ ท็อปสุดของรุ่นเครื่องแรงขับดีมากๆเลยค่ะ โปรโมชั่นอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นค่ะ คุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ มีมูนรูฟไฟฟ้าอีกต่างหากค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้ามี memory 2 จุด กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock นะคะ ปุ่มสตาร์ทค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction ลายไม้รอบคันค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ แอร์ดิจิตอลค่ะ เนี่ยตอนหลังเย็นทั่วถึงนะคะ สภาพสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ หรูหราดูดีกว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ ฟรีดาวน์อีกต่างหากนะคะ ผ่อน 6,000 ถึง 7,000 บาทนะคะ ประวัติดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ กว้างนั่งสบายนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ยินดีข้อมูลนะคะ ได้สเกิร์ตรอบคันไฟถ้อยเสียคู่นะคะ แต่งครบเลยค่ะคันนี้ น่าใช้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ โทรปรึกษาแอมได้เลยนะหน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ V6 2,500 cc ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @AMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีข้อมูลค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ น่าใช้ Full Option ท็อปสุดของรุ่นดูดีมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ